เสียงเคาะประตูกระจกห้องประชุมใหญ่ดังขึ้นเบาๆแต่หนักแน่น พอที่จะเรียกความสนใจจากทุกคนในห้อง อลิสลาประธานหญิงแห่งเอลิทเทค โบกมือเล็กน้อย เป็นเชิงอนุญาต ปริมเลขาส่วนตัวของเธอก้าวเข้ามาด้วยท่าทีสงบนิ่ง กระซิบข้อความบางอย่างข้างหูเจ้านาย ดวงตาคมกริบของอลิสลา จับจ้องอยู่ที่จอโปรเจคเตอร์ขนาดยักษ์ ซึ่งกำลังฉายตัวเลขผลประกอบการไตรมาสล่าสุด ที่พุ่งทะยานเกินเป้า แต่แววตาของเธอวูบไหวเล็กน้อย เมื่อได้ยินรายงานนั้น ขอตัว5 นาทีค่ะ เธอกล่าวกับที่ประชุมด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แต่ตรงอำนาจก่อนจะเดินตามปริมออกมาจากห้องประชุมที่อบอวลไปด้วยกลิ่นกาแฟราคาแพง และบรรยากาศแห่งชัยชนะทางธุรกิจภายนอก ห้องกระจกนั้นคือโลกอีกใบ ที่อลิสราเป็นผู้ควบคุมเพนท์เฮาส์หรูใจกลางสาทรที่เธอใช้เป็นทั้งออฟฟิศชั่วคราวและบ้านพัก มองเห็นเส้นขอบฟ้าของกรุงเทพได้รอบทิศ แต่ความกว้างขวางโอ่อ่ากลับขับเน้นความอ้างว้างในใจของเธอมากขึ้นทุกที คุณกิตกับน้องมาลีเป็นยังไงบ้าง อลิสราถามขณะเดินไปยังห้องทำงานส่วนตัวที่ผนังด้านหนึ่งเป็นกระจกใสบานใหญ่ๆ น้องมาลีมีไข้สูงค่ะ คุณอลิสรา ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง หมอบอกว่าอาจจะต้องแอดมิดดูอาการคุณกิตดูเหมือนจะกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายพอสมควรคะ ปริมรายงานตามข้อมูลที่ทีมงานของเธอสืบเสาะมาอย่างรวดเร็วตามคำสั่งที่อลิสลาให้จับตาดูความเป็นไปของอดีตสามีและลูกสาวอยู่ห่างๆเสมอ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอสั่งให้ทีมงานดูแล เรื่องแบบนี้ แต่เป็นอีกครั้งที่เธอเลือกจะจัดการมันผ่านคนกลางอลิสนิ่งไปครู่หนึ่ง มองออกไปยังตึกสูงระฟ้าที่แข่งกันอวดความมั่งคั่ง ภาพของเด็กหญิงตัวเล็กแท่งไม่หน้าซีดเซียวผุดขึ้นมาในความคิด มันเป็นภาพที่เธอพยายามจะลบเลือน แต่ก็ไม่เคยสำเร็จ จัดการเรื่องโรงพยาบาลให้เงียบที่สุดย้ายน้องไปโรงพยาบาลเอกชนที่ดีที่สุด ค่าใช้จ่ายทั้งหมด ฉันดูแลเอง อย่าให้เขารู้ว่าเป็นฉัน แต่คุณกริตอาจจะ ปริมกำลังจะทวงทำตามที่ฉันสั่ง อลิสราตัดบทน้ำเสียงเย็นชาจนปริมต้องก้มหน้ารับคำสั่งที่ลิ้นชักโต๊ะทำงานของอลิสรา มีกรอบรูปเล็ก ซ่อนอยู่เป็นรูปของเธอกิตและมาลีในวัยแบเบลยิ้มให้กล้องอย่างมีความสุข เป็นช่วงเวลาสั้นเทนก่อนที่อาณาจักรธุรกิจจะกลืนกินทุกอย่างในชีวิต เธอตัดภาพไปที่อู่ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์เล็กๆ แถบชานเมืองย่านลาดพร้าวกฤตในชุดช่างเปื้อนคราบน้ำมันกำลังคุยโทรศัพท์โดยสีหน้าเคร่งเครียดเหงื่อเม็ดเล็กผุดพรายตามไรผม ครับหมอ ครับ ผมจะรีบหาเงินไปจ่ายครับ เขาวางสายแล้วถอนหายใจยาวมองดูมือถือเก้าทีในมือ เงินเก็บที่มีอยู่ร่อยหลอเต็มที งานซ่อมรถช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเสียงรถยนต์หรูสีดำหลายคันมาจอดเทียบหน้าอู่ เรียกความสนใจจากกิจและช่างคนอื่นชายชุดดำสองคนลงมาจากรถเดินตรงมาที่เขาด้วยท่าทีสุภาพแต่น่าเกรงขาม คุณกิตใช่ไหมครับพอดีมีคนฝากให้เรามาดูแลเรื่องค่ารักษาพยาบาลของน้องมาลีครับ กิตขมวดคิ้ว ใคร พวกคุณเป็นใครเป็นผู้ไม่ประสงค์ออกนามครับ ตอนนี้น้องมาลีย้ายไปอยู่ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์แล้วนะครับ รถพยาบาลกำลังจะมารับคุณไปหาน้อง ความตกใจงุนงงและความรู้สึกเสียศักดิ์ศรีตีรวนอยู่ในอกของกิต เขารู้ดีว่าคนเดียวที่มีปัญญาทำเรื่องแบบนี้ได้คือใคร อลิสลาอดีตภรรยาที่ทิ้งเขาและลูกไปเมื่อ6 ปีก่อน เพื่อสร้างอาณาจักรของตัวเอง ผู้หญิงที่เขาเคยรักสุดหัวใจและเกลียดสุดชีวิตในเวลาเดียวกันโรงพยาบาลเอกชนหรูหราโออา จนกิตรู้สึกเหมือนหลุดไปอยู่อีกโลกห้องพักพิเศษของมาลีกว้างขวางกว่าห้องเช่าทั้งห้องของเขาเสียอีก มาลีนอนหลับอยู่บนเตียง ใบหน้ายังซีดแต่ดูผ่อนคลายขึ้นหลังได้รับยาและการดูแลอย่างดีอลิสรายืนมองลูกสาวผ่านกระจกห้องพักอยู่ด้านนอกเธอไม่ได้เข้าไปเธอไม่กล้า หรือไม่อยากก็ไม่แน่ใจ กิตเดินออกมาสีหน้าของเขาเรียบเฉยจนอ่านไม่ออก ขอบคุณสำหรับเรื่องลูกกิตพูดขึ้นเบาแต่แฝงไปด้วยความกระด้าง แต่ผมไม่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณอีก ฉันทำเพื่อมาลีอลิสราตอบเสียงเย็น ไม่ใช่เพื่อคุณ คุณคิดว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างสินะ กิตแค่ยิ้ม คุณทิ้งเราไป6 ปีกลับมาอีกทีก็ใช้เงินฟาดหัวแบบนี้หรอ ฉันไม่เคยทิ้งมาลีอลิสลาเถียงแต่เสียงเบาลงฉันแค่ สำหรับเรื่องลูกกิจพูดขึ้นเบาแต่แฝงไปด้วยความกระด้างแต่ผมไม่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณอีก ฉันทำเพื่อมาลีอลิสราตอบเสียงเย็นไม่ใช่เพื่อคุณคุณคิดว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างสินะกริดแค้นยิ้มคุณทิ้งเราไป6 ปีกลับมาอีกทีก็ใช้เงินฟาดหัวแบบนี้ รอมีเหตุผลของฉัน เหตุผลของคุณมันสำคัญกว่าลูกงั้น สิกริดมองหน้าเธออย่างตัดพ้อ ถ้าคุณห่วงลูกจริงทำไมไม่เคยมาดูดำดูดีเลย ตลอด6 ปีที่ผ่านมา คำพูดของกิตมิดเหมือนมีดกรีดลงกลางใจอลิสลา เธอเบือนหน้าหนี ฉันส่งเสียค่าเลี้ยงดูให้ทุกเดือน ไม่เคยขาดเงินนะหรอ ที่คุณเรียกว่าการดูแลกริดหัวเราะอย่างคืนคม มาลีต้องการแม่ไม่ใช่ตู้ ATM การเผชิญหน้าครั้งนั้นจบลงด้วยความตึงเครียด ไม่มีใครยอมใคร อลิสลายังจ่ายค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด และสั่งให้คนของเธอคอยอำนวยความสะดวกทุกอย่าง ส่วนกิจก็จำใจรับความช่วยเหลืออย่างเสียไม่ได้ เพื่อลูก แต่กำแพงระหว่างเขากับอลิสลายิ่งสูงขึ้น ในขณะเดียวกัน วีระนักธุรกิจคู่แข่งคนสำคัญของลิสลา ผู้ซึ่งจับตามองความเคลื่อนไหวของเธอมาตลอด เริ่มได้กลิ่นข่าวลือเรื่อง ลูกสาวที่ถูกปิดบังของประธานหญิงแห่งเอลิสเทค รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา นี่อาจเป็นจุดอ่อนที่เขาตามหามานาน ไม่กี่วันต่อมา หลังจากมาลีออกจากโรงพยาบาลและกลับไปพักที่ห้องเช่ากับกิต มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น ชายแปลกหน้าท่าทางน่าสงสัยมาป้วนเปี้ยนแถวโรงเรียนของมาลี มีเหตุผลของฉัน เหตุผลของคุณมันสำคัญกว่าลูกงั้นสิ กิตมองหน้าเธออย่างตัดพ้อ ถ้าคุณห่วงลูกจริง ทำไมไม่เคยมาดูดำดูดีเลยตลอด6 ปีที่ผ่านมา คำพูดของกิตติดเหมือนมีดกรีดลงกลางใจ อลิสลาเธอเบือนหน้าหนี ฉันส่งเสียค่าเลี้ยงดูให้ทุกเดือนไม่เคยขาด เงินนะหรอที่คุณเรียกว่าการดูแล กิตหัวเราะอย่างคืนคม มาลีต้องการแม่ไม่ใช่ตู้ ATM การเผชิญหน้าครั้งนั้นจบลงด้วยความตึงเครียด ไม่มีใครยอมใคร ลิซายังคงจ่ายค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด และสั่งให้คนของเธอคอยอำนวยความสะดวกทุกอย่าง ส่วนกิตก็จำใจรับความช่วยเหลืออย่างเสียไม่ได้ เพื่อลูก แต่กำแพงระหว่างเขากับลิสลายิ่งสูงขึ้น ในขณะเดียวกัน วีระนักธุรกิจคู่แข่งคนสำคัญของลิสลา ผู้ซึ่งจับตามองความเคลื่อนไหวของเธอมาตลอดเริ่มได้กลิ่นข่าวลือเรื่อง มีคนพยายามแฮกเข้าอีเมลส่วนตัวของกิตซึ่งมีข้อมูลเกี่ยวกับลูกสาวอยู่ ปริมรีบรายงานเรื่องนี้ให้อลิสลาทราบทันที ดิฉันคิดว่าอาจจะเป็นฝีมือของคนจากฝั่งคุณวีระค่ะ คุณอลิสลา เขาน่าจะเริ่มสืบเรื่องส่วนตัวของคุณแล้ว แววตาของอลิสลาแข็งกร้าวขึ้นทันที เรื่องธุรกิจเธอไม่เคยกลัวคัน แต่ถ้ามันลามมาถึงลูก เธอยอมไม่ได้ เพิ่มการรักษาความปลอดภัยให้มาลีเป็น2 เท่า และเตรียมคอนโดที่สุขุมวิทไว้ ฉันจะให้กิจกับมาลีย้ายไปอยู่ที่นั่น คุณกิตคงไม่ยอมง่ายๆนะคะ ปริมแสดงความกังวล เขาก็ต้องยอม อลิสราพูดด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด เพื่อความปลอดภัยของมาลี ครั้งนี้อลิสราไปหากฤตด้วยตัวเองที่ห้องเช่า การปรากฏตัวของเธอในชุดสูทแบรนด์เนมราคาแพงกับรถหรู พร้อมคนขับ ดูแปลกแยกอย่างสิ้นเชิงกับสภาพแวดล้อมแถวนั้น ฉันต้องการให้คุณกับลูกย้ายไปอยู่ที่อื่น อลิสราเปิดฉากทันทีที่กิตเปิดประตู กิตมองเธออย่างไม่ไว้ใจ ทำไม มีคนกำลังตามรังควานพวกคุณ อาจจะเป็นศัตรูทางธุรกิจของฉัน มาลีอาจจะไม่ปลอดภัยถ้ายังอยู่ที่นี่ แล้วคุณจะให้เราไปอยู่ที่ไหน ในกรงทองของคุณน่ะหรอ กิตประชด มันเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับมาลีตอนนี้ อลิสราพยายามข่มอารมณ์ ฉันไม่ได้ขอ แต่ฉันกำลังบอกให้คุณทำ การโต้เถียงยืดเยื้ออยู่พักใหญ่ แต่สุดท้ายเมื่ออลิสรายเรื่องความปลอดภัยของมาลีมาเป็นข้ออ้างกิจ ก็จำต้องยอมอย่างเลี่ยงไม่ได้ แม้ในใจจะเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง และความรู้สึกเหมือนถูกควบคุมคอนโดหรูใจกลางสุขุมวิทที่อลิสลาราเตรียมไว้ให้กว้างขวางกว่าบ้านทั้งหลังของกิจ มีระบบรักษาความปลอดภัยแน่นหนา เตรียมคอนโดที่สุขุมวิทไว้ ฉันจะให้กิจกับมาลีย้ายไปอยู่ที่นั่น คุณกิจคงไม่ยอมง่ายๆนะคะ ปริมแสดงความกังวล เขาก็ต้องยอม อลิสราพูดด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด เพื่อความปลอดภัยของมาลี ครั้งนี้อลิสลาไปหากฤตด้วยตัวเองที่ห้องเช่า การปรากฏตัวของเธอในชุดสูทแบรนด์เนมราคาแพงกับรถหรูพร้อมคนขับ ดูแปลกแยกอย่างสิ้นเชิงกับสภาพแวดล้อมแถวนั้น ฉันต้องการให้คุณกับลูกย้ายไปอยู่ที่อื่น อลิสลาเปิดฉากทันทีที่กิตเปิดประตู กิตมองเธออย่างไม่ไว้ใจ ทำไม มีคนกำลังตามรังควานพวกคุณ อาจจะเป็นศัตรูทางธุรกิจของฉัน มาลีอาจจะไม่ปลอดภัยถ้ายังอยู่ที่นี่ แล้วคุณจะให้เราไปอยู่ที่ไหนในกรงทองของคุณน่ะหรอ กิตประชด มันเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับมาลีตอนนี้ และมีแม่บ้านคอยดูแล แต่สำหรับกิตและมาลีมันเหมือนกรงทองที่สวยงาม แต่ไร้ชีวิตชีวา ชีวิตประจำวันในคอนโดหรูกลายเป็นการปรับตัวครั้งใหญ่ มาลีดูจะตื่นตาตื่นใจกับของเล่นใหม่ๆ และสิ่งอำนวยความสะดวกตั้งใจ แต่อลิสลาที่แวะมาหาลูกหลังเลิกงานทุกวันกลับทำตัวไม่ถูก เธอไม่รู้จะเล่นกับลูกยังไง ไม่รู้จะคุยอะไร ส่วนใหญ่จึงจบลงด้วยการซื้อของแพงๆให้ หรือนั่งดูมาลีเล่นเงียบ คุณแม่ไม่เคยกอดหนูเลย วันหนึ่งมาลีพูดขึ้นลอยๆ ขณะที่อลิสรากำลังช่วยเธอต่อจิ๊กซอว์ราคาแพง คำพูดนั้นทำให้อลิสรามือชะงัก เธออยากจะดึงลูกเข้ามากอด แต่ร่างกายมันแข็งทื่อไปหมด กิตมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อนเขาเห็นความพยายามของอลิสลา แต่ก็เห็นความอึดอัดและกำแพงที่เธอก่อขึ้น บางครั้งเขาก็อดสงสารเธอไม่ได้ แต่ความเจ็บปวดในอดีตก็ยังคอยย้ำเตือนส่วนอลิสลาเอง ก็เริ่มเห็นชีวิตอีกด้านหนึ่งของกิตและมาลี ความสุข เรียบง่ายจากการเล่านิทานก่อนนอน การหัวเราะคิกคัก เมื่อกิตทำหน้าทะเลน แม้แต่การที่กิตซ่อมของเล่นที่พังแล้ว ให้มาลีได้อย่างคล่องแคล่ว มันเป็นสิ่งที่เงินทองของเธอซื้อหาไม่ได้ ขณะเดียวกัน อลิสราก็สั่งให้ทีมงานของเธอเดินเกมตอบโต้วีระอย่างเงียบเชียบและเฉียบขาด ข้อมูลทางธุรกิจที่เป็นความลับของวีระเริ่มถูกเปิดโปงหุ้นส่วนบางราย เริ่มถอนตัว วีระเริ่มรู้ตัวว่ากำลังถูกเอาคืนอย่างหนัก วันหนึ่งที่โรงเรียนของมาลีมีงานแสดงเล็กน้อยอลิสราตั้งใจจะไปติดประชุมด่วนกับนักลงทุนต่างชาติ เธอลังเลอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนจะตัดสินใจเลื่อนประชุมออกไปอย่างไม่มีกำหนด สร้างความประหลาดใจให้กับปริมและทีมงานอย่างมาก ภาพที่อลิสลาในชุดทำงานเรียบหรูนั่งปะปนอยู่กับผู้ปกครองคนอื่นในห้องประชุมเล็กๆของโรงเรียนรัฐบาล ดูเป็นภาพที่ไม่คุ้นตา แต่แววตาของมาลีที่ส่องประกายดีใจเมื่อเห็นแม่มาเชียร์ทำให้หัวใจของอลิสลาพองโตอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน หลังเลิกงานกฤตเห็นอลิสรานั่งหลับคาโต๊ะทำงานในห้องพักที่คอนโทรข้างกายมีเอกสารกองโต๊ะแสงไฟจากโคมไฟตั้งโต๊ะส่องให้เห็นรอยเหนื่อยล้าใต้ดวงตาคู่สวย เขานิ่งมองอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะหยิบผ้าห่มพื้นบางไปคลุมให้เธอเบาๆ โดยไม่รู้ตัวว่าอลิสราเพียงแค่แกล้งหลับเธอ สัมผัสได้ถึงความห่วงใยเล็กนั้น และมันทำให้หัวใจที่ด้านชารู้สึกอบอุ่นคือ อ้นมาอย่างประหลาด ความสัมพันธ์ที่เปราะบางของพวกเขากำลังถูกถักทอขึ้นใหม่ทีละน้อย ท่ามกลางความไม่ไว้วางใจ ความทรงจำที่เจ็บปวดและภัยคุกคามที่ยังไม่จางหาย วีระเริ่มจนตรอก เขาตัดสินใจเล่นเกมสุดท้ายที่เสี่ยงและอันตรายที่สุด เขานัดอลิสลาออกมาเจรจาที่โกดังร้างแห่งหนึ่งย่านท่าเรือ โดยอ้างว่ามีข้อมูลสำคัญที่จะทำลายเอลิสเทคได้ หากเธอไม่ยอมทำตามข้อเสนอของเขาอลิสลาไปตามนัด แม้จะรู้ว่ามันอาจเป็นกับดัก แต่เธอเตรียมทีมรักษาความปลอดภัยไว้พร้อมกิจ เมื่อรู้เรื่องก็อดเป็นห่วงไม่ได้ เขาแอบตามไปด้วยเงียบยีโดยที่อลิสลาไม่รู้สถานการณ์ในโกดังตึงเครียดกว่าที่คิด วีระไม่ได้มาคนเดียว แต่มีลูกน้องอีกหลายคน และที่เลวร้ายที่สุดคือเขาส่งคนไปดักตัวมาลีที่คอน โดเป็นตัวประกัน ถ้าคุณไม่อยากให้ลูกสาวคุณเป็นอะไรไป ก็โอนหุ้นครึ่งหนึ่งของเอลิส เทคมาให้ผมซะ วีระยื่นข้อเสนอด้วยรอยยิ้มของผู้ชนะ อลิสลาหน้าซีดเผือด หัวใจของเธอเหมือนถูกบีบอย่างแรง เงินทองอำนาจ ชื่อเสียงทั้งหมดที่เธอสร้างมาดูไร้ค่าไปทันที เมื่อเทียบกับความปลอดภัยของลูกสาว ทันใดนั้นกิจก็ปรากฏตัวขึ้น เขาใช้ความชำนาญในการซ่อมเครื่องยนต์ ดัดแปลงอุปกรณ์บางอย่างในโกดังทำให้ไฟฟ้าดับสนิทเกิดความกล้าโล อลมานทีมรักษาความปลอดภัยของอลิสลาช่วยโอยโอกาสเข้าชาร์จกริดอาศัยความมืดและความชำนาญในพื้นที่แคบ ต่อสู้กับลูกน้องของวีระเพื่อทวงเวลา เขาอาจจะไม่ใช่นักสู้มืออาชีพ แต่สัญชาตญาณความเป็นพ่อทำให้เขากล้าหาญเกินตัว อลิสลาสั่งการทีมของเธออย่างรวดเร็วและเด็ดขาดในสถานการณ์คับขันเช่นนี้ เธอคือผู้นำที่เยือกเย็นและตัดสินใจได้อย่างเฉียบคม เธอใช้ทั้งกำลังคนและเทคโนโลยีที่เหนือกว่าในการควบคุมสถานการณ์ แต่คนของวีระคนหนึ่งหลุดรอดไปได้ และเป้าหมายของมันคือมาลีที่ถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ในรถตู้ที่จอดอยู่ไม่ไกล อลิสลาเห็นเหตุการณ์นั้นพอดี เธอรีบวิ่งตามไป แต่กิดเร็วกว่า เขากระโดดขวางรถตู้คันนั้นทำให้มันเสียหลักชนเข้ากับกองลังไม้เก่าๆเสียงดังสนั่น กิดได้รับบาดเจ็บ แต่ไม่มากพอที่จะหยุดเขา เขาพุ่งเข้าไปในรถตู้ ต่อสู้กับคนร้ายที่กำลังตกใจ และดึงตัวมาลีออกมาได้อย่างปลอดภัย อลิสลาวินาทีนั้น ลืมทุกสิ่งทุกอย่าง เธอวิ่งเข้าไปกอดลูกสาวแน่น ร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายใครเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ภาพของกิจที่เลือดอาบแขนแต่ยังคงยืนหยัดปกป้องลูกทำให้หัวใจของเธอสั่นสะท้านวีระ และลูกน้องถูกจับกุมทั้งหมด ภัยคุกคามสิ้นสุดลงแล้ว จริงๆ ในห้องพักที่โรงพยาบาลกิจ นั่งอยู่บนเตียงแขนข้างหนึ่งเข้าเฟือกอีกข้าง มีผ้าพันแผนมาลี นั่งอยู่ข้างๆคอยป้อนผลไม้ให้พ่อด้วยท่าทางน่าเอ็นดู สลายืนมองภาพนั้นอยู่ที่ประตูห้องเงียบ เข้ามาสิ เกตพูดขึ้นทำลายความเงียบ อลิสราเดินเข้ามานั่งลงบนเก้าอี้ข้างเตียง บรรยากาศระหว่างพวกเขายังคงมีความกระอักกระอ่วน แต่ความตึงเครียดแบบเดิมๆได้จางหายไปมากแล้ว ขอบคุณนะ เกตได้รับบาดเจ็บ แต่ไม่มากพอที่จะหยุดเขา เขาพุ่งเข้าไปรถตู้ ต่อสู้กับคนร้ายที่กำลังตกใจ และดึงตัวมาลีออกมาได้อย่างปลอดภัย อลิสราวินาทีนั้น ลืมทุกสิ่งทุกอย่าง เธอวิ่งเข้าไปกอดลูกสาวแน่น ร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายใครเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี อีกครั้ง อลิสลาพูดเบาๆมองหน้ากริดอย่างจริงใจ ถ้าไม่ได้คุณ ฉันคง ผมทำเพื่อลูก กิตตอบแต่แววตาของเขาอ่อนโยนลง ลูกของเราคำว่าของเราทำให้หัวใจของอลิสราเต้นแรงฉันขอโทษนะกิตอลิสราพูดออกมาในที่สุด น้ำเสียงสั่นเครือสำหรับทุกอย่างในอดีตสำหรับวิธีการที่ฉันทำ ฉันมันแย่มาก กิตนิ่งฟัง เขาไม่เคยคิดว่าจะได้ยินคำขอโทษจากผู้หญิงที่หยิ่งทะนงอย่างอลิสรา ผมก็มีส่วนผิดเหมือนกัน ที่ปล่อยให้ความโกรธและความทิฐิมาบดบังทุกอย่าง แล้วเราจะเอายังไงกันต่อ อลิสราถามอย่างไม่แน่ใจ กิตมองหน้ามาลีที่กำลังยิ้มให้เขาอย่างมีความสุข แล้วหันกลับมามองอลิสลา ผมไม่รู้ว่าเราจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหม หรือควรจะกลับไปหรือเปล่า แต่เพื่อมาลี เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม ในฐานะพ่อกับแม่ของแก อลิสราน้ำตาคลอ เธอพยักหน้าช้าๆ ได้สิ เพื่อมาลี หลายเดือนต่อมา ภาพของอลิสรากิตและมาลีเดินเล่นอยู่ในสวนรถไฟยามบ่ายวันอาทิตย์ เป็นภาพที่ดูธรรมดา แต่แฝงไปด้วยความสุขที่แท้จริง อลิสราในชุดลำลองสบายกำลังหัวเราะกับมุกตลกของกิต ส่วนมาลีก็วิ่งเล่นไล่จับผีเสื้ออย่างสนุกสนาน พวกเขาไม่ได้กลับมาเป็นสามีภรรยาในทันที แต่พวกเขาเรียนรู้ที่จะเป็นครอบครัว